วัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ ให้ท่านได้รับชมและจับจองกันค่ะ เป็นรถกระบะมือสองบ้านๆนะคะ สามารถนำไปใช้งานกันได้เลยนะคะ สี่ประตูด้วย ครอบครัวใหญ่นั่งกันได้หลายคนค่ะ และยังมีพื้นที่ด้านหลังนะคะ ให้บรรทุกให้ใส่ของได้อีกจุๆเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาแบบสุดคุ้มกับรถกระบะ ISUZU Dmax ปี ศูนย์ห้า ตัว Hi-lander รถบ้านบอดี้สวยๆ หน้าหลังเดิมๆค่ะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เกียร์ธรรมดากระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆ ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นค่ะ ชุดโอนมีครบ ช่วงล่างก็แน่นๆเหมือนกัน รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้ค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สามารถติดต่อ ทักไปคุย ทักไปนัดดูรถนะคะ นัดหมายล่วงหน้า อัปเดตสถานะรถก่อนค่ะ ได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลาเปล่านะคะ โดยการโทรหาผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย แอดมินก็ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงแค่นำเสนอเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าขายแล้วอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้แจ้งได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ